ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจประธานนปชของเราดังๆครับอาจารย์ธิดา
อาจารย์ถาวรเศรษฐ์ค่ะโอ้โห
โอ้โหเสียงปรบมือ
ถือว่าเป็นเวทีที่เปิดตัวเป็นทางการสำหรับประธานนปชนะคะ
และเมื่อเปิดตัวประธานนปชแล้วครับเราก็จะเปิดตัวผู้ประสานงานภาค
ค่ะ
เพื่อความเสมอภาคยิ่งใหญ่อลังการเดี๋ยวจะเกิดการน้อยอกน้อยใจกันไป
ว่าทำไมถึงประกาศไม่หมด
เราจะเช็คเรตติ้งเลย
ค่ะ
พอประกาศมาปุ๊บเอาปรบไม้ปรบมือกระหึ่มให้เร้าใจ
ค่ะ
นะฮะโอ้โหนี่มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
มาเป็นโพย
เป็นโพยเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญออกมายืนด้านหน้า
ค่ะ
แฟนคลับใครไม่แฟนคลับใครก็ปรบมือให้กับกับกระหึ่ม
ก็ให้กรี๊ดกระหน่ำ
กรี๊ดกันเต็มเหนียว
<laughs>
ตอนหลังเราเริ่มมีป้ายไฟแล้วนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเริ่มมีป้ายไฟเริ่มติดเขาให้ตัวเองแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ
เราเริ่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับสุพรอัฏฐาวงศ์ครับ
อัฏฐาวงศ์ค่ะ
เอาเสียงครับเสียง
แฟนคลับแรมโบ้อีสานหน่อยค่ะ อ่ะคนถัดไปเลย
คนต่อไปครับคุณพงษ์พิเชษสุขจินดาทอง
ค่ะหรือพี่พิเชษเองนะคะ
คุณประสิทธิ์ชัยศรีสะ
อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย
พรามศักดิ์ระพี
ค่ะ
ต่อไปประสานงานภาคกลางบ้างนะครับ
ค่ะ
คุณรังสีเสรีชัย
โอ้
คุณเกริกมนตรีรุตโสธีรพัฒน์
ค่ะ
ต่อไปครับเป็นรองประธานภาคตะวันตกนะครับคุณสมหวังอัศราศรี ประสานงานภาคนะครับคุณอริสมันพงษ์เรืองรอง
ไม่มาไม่มาไม่มา
วันนี้ก็
มีชื่อมีชื่อมีชื่อ
ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพหรือจะเป็นประสานงานตะวันตกคุณเสงี่ยมสำราญรัตน์
สำราญรัตน์ค่ะ ผู้ว่าผู้ว่า เอาพี่กุ้งมาแทนคุณอัศมัน
ครับ สจสุทัศน์สะทองแก้ว ทีนี้ไปรองประธานภาคเหนือกันบ้างนะครับคุณไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ครับ เสียงเบาไปนะน้องปอยนะเสียงดังกว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณนาวินบุญเศรษฐ์
โอ้
คุณอุดมรัตน์อาภรณ์รัตน์ ดรประแสงมงคลสิริ
โทษกระดาษมันขาดไปนิดนึงตะวันตกมีคุณวันชนะเกิดดีด้วยค่ะเชิญค่ะ
เอายืนกันไว้ครับยืนกันไว้ โอ้โหนี่ฮะ เอาอีกสักเที่ยวหนึ่งครับแฟนคลับวันชนะเกิดดีครับอยู่ตรงนี้แล้วครับ เราต่อประสานงานภาคเหนือนะฮะ ดรประแสงมงคลสิริครับ
นะโอ้โห ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับ คุณวรวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับ
ค่ะ พี่นาวินบุญเส
เรามีประกาศแล้วครับ
ประกาศไปแล้วประกาศแล้ว
ประกาศประกาศแล้วครับ ต่อไปมายืนกันเคารพอีกสักรอบก็ได้
ค่ะ
นะครับ เป็นรองประธานภาคใต้ครับคุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย และผู้ประสานงานภาคใต้นะครับคุณก่อแก้วพิกุลทอง คุณอารีไกรนารา ต่อไปภาคตะวันออกนะครับ รองประธานภาคตะวันออกครับคุณวรชัยเหมะครับ ผู้ประสานงานนะครับคุณสำเริงประจำเรือ อาจารย์ชินวัฒน์หาบุญพาด และก็รองโฆษกนปชครับคุณรังสีเสรีชัย
เอาละค่ะเมื่อกี้ไม่มีโอกาสต้องขอบพระคุณที่ได้เวลาในการแนะนำนะฮะนี่คือคณะผู้ประสานงานส่วนกลางที่จะลงไปช่วยกันประสานงานพี่น้องทุกภูมิภาคแต่ว่าแต่ละภูมิภาคนั้นนะคะก็มีแกนนำของระดับภูมิภาคท่านก็จะต้องมี ประธาน ประธานตำบลประธานอำเภอประธานจังหวัดประธานภาคแล้วพวกท่านก็เข้ามาเป็นกรรมการส่วนกลางพร้อมกับพวกเราจำนวนนี้ด้วยค่ะ สำหรับกรุงเทพขาดไหม เมื่อกี้โฆษกยังไม่ได้อ่าน กรุงเทพก็มีหัวหน้าก็คือคุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ นะคะ พิพัฒน์ชัยคือคุณสมชายคุณเจ๋งดอกเจกวจสวริชชูกล่ำคุณหมอเหวงโตจิราการ ค่ะ ในในกรุงเทพมี
เน้นเน้นหน่อยเจ๋งดอกจิกนนทบุรีเน้นเน้นเยอะๆ
ค่ะ มีคุณ วิสาคันทัพคุณไพจิตรอักษรนรงค์คุณวรชัยเหมะคุณอารีไกรรากรุงเทพแต่ทีนี้ตอนแรกพูดกันว่าอาวุโสนี่คุณหมอเหวงน่าจะเป็นรองประธานแต่คุณหมอเหวงกลัวคนนินทาเพราะประธานเป็นอาจารย์ธิดาก็เลยเป็นคุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ไปเลยค่ะ <laughs> ก็นี่คือความพร้อมเพรียงของพวกเราทั้งหมดและพวกเรานี้ จะ สามัคคีเป็นกำลังในการยืนหยัด ต่อสู้กับพี่น้อง ร่วมกันกับพวกเราทั้งหมดค่ะ อ้าวไปยืน
ผมจะรบกวนเรียนเชิญไปยืนข้างหน้าครับเอาขอเสียงหน่อยครับ ใช่ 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 นี่คือโฉมหน้าครับกรรมการนปชของเรา
ที่จะขับเคลื่อนนะคะ
ครับ
ไปกับพี่น้อง
นี่เฉพาะแกนนำนะครับ
ค่ะยังไม่
แบบเสื้อหลากสีนี่รวมผู้ชุมนุมรวมผู้ก่อตั้งได้สามคนครับตอนนี้ครับ